ครับสวัสดีครับเดินตามติดชีวิตบ้านๆกับผมนายแอดอุดรนะฮะกับช่องเดินตามฝันวันละเพลงนะฮะ วันนี้เฮาสิเฮ็ด ไอ้ ผัด เผ็ดกบนี่ครับกำลังทอดใบกะเพราอยู่นี่ครับ
โอ้ยเฮียลงนี่แล้วบัดนี้
ใช่เหรอ โอ๊ย ไม่ได้สต็อปกล้อง
เบิ่ง
โอ้ยเสียงแกงไหม
เบิ่งเดี๋ยวก็พี่แกครับ ตั้งกัน
สุดยอดเลย
เอาไปล่างไปเอา
ดีได้ว่าสองรอบอ่ะ
เดี๋ยวน้ำลงอีกบ่
บ่
โอเค
ผมวนมาสองรอบแล้วเห็นด้วยนะ ผมวนมาสองรอบนะ
ครับกำลังผัดพริกแกงอยู่ตอนนี้นะครับรออีกสักครู่นะ FC ทั้งหลายหอมแล้ว ครับเชฟใหญ่ นี่ครับพระเอกของเราฮะกบทอดนะครับ กบทอดเราจะทอดกบไว้ก่อนนะฮะแล้วก็ผัด ใส่พริกแกงผัดแห้งนะครับ แซ่บๆครับ เดินตามติดชีวิตบ้านๆนะครับติดไฟไว้ก่อนฮะตอนนี้ใส่น้ำตาลลงไปแล้วฮะน้ำตาล ต่อด้วยน้ำปลานี่ครับต่อด้วยใบกะเพราที่ทอดไว้นี่ฮะ ใบมะกรูด นี่ครับใส่ไหลแซ่บไหลฮะแป้งนัวเอา กลิ่นหอมแล้วครับกลิ่นหอมแล้ว นี่ครับมะเขือพวง เตรียม เอาไว้กินกับแก้ม นี่ครับเมนูเด็ดเดินตามติดชีวิตบ้านๆผัดเผ็ดกบครับนี่ครับผมนายแอดอุดรนะครับ กุ๊กใหญ่เพื่อนนบนะฮะกุ๊กพัดให้กินมื้อนี้ กินน้ำกันเด้อครับ FC นี่ครับเสร็จแล้วครับเนี่ยเตรียมเสิร์ฟ ผัดเผ็ดกบ หน้านะฮะเอาไปไต่กบมาได้หลายมือแล้วล่ะเอามาปล่อยไว้
มาขังไว้
มาขังไว้ นี่ครับ เมนูเด็ด นี่ครับอาหารจานเด็ดเมนูโปรด มาแล้วครับเสิร์ฟ อ้าวถึงที่ ครับสำหรับคลิปนี้ขอยุติไว้เพียงแค่นี้นะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะฮะ ทุ่งนาเดินตาม